กับรถนะคะ ด้านในวันนี้ต้อนรับมากๆเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่า
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับ
วันนี้นะคะทาง Honda EV ใจดีมากๆเลยบริการนะคะ
ประตูทางเข้าของงาน MotoGP นะครับผม
ทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนค่ะเรียกได้ว่ารับส่งถึงีที่กันเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ก็ มีพ่ น้อง
ถึง
จากต่างจังหวัดแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ทั่วทุกประเทศเลยครับเดินทางมาในครั้งนี้นะครับผม
ลานกิจกรรมกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ ท่านเลยนะคะที่สนใจ ได้เลยที่บูธ
จุดขายของบุรีรัมย์ครับผม ก็ จะมีรถขนส่งนะครับผมเป็นรถ อีแตนของบุรีรัมย์ครับผมซึ่งจัดไว้ให้ เพื่อพี่น้องที่เดินทางกันมานะครับได้ โดยสารไปยังจุดที่ ท่านได้ซื้อบัตรไว้รับชมการแข่งขัน รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม งานนี้เป็นงานระดับโลกนะครับผมระดับโลก ถือว่าเป็น งาน ครั้งที่สองของบุรีรัมย์เรานะครับผมหลังจากโควิดได้ เกิดขึ้นมาก็ได้ทำการยกเลิกงานไปก็ครั้งนี้ก็เป็นอีก ครั้งหนึ่งที่ พวกเราได้จัดงานขึ้นมานะครับผมเป็นงานระดับประเทศนะครับผมนะ ก็บุรีรัมย์ของเราก็ถือว่าเป็น จังหวัดหนึ่งของการ ได้รับ โอกาสจาก เรียกว่าคณะกรรมการ ที่ดูแลจัดงาน MotoGP นะครับผม ให้บุรีรัมย์นั้นเป็นศูนย์รวม พ่อพี่น้องเดินทางมาชม รถแข่งนะ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับผมนะ แล้วก็ ข้างๆก็มีการจัดบูธนะครับผม เป็นบูธแบรนด์ของ Honda นะครับผม Honda
ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ
นี่ครับ มีการ
อากาศร้อนๆสดชื่น
จัดขนส่งนะครับผม
นี้ อยากจะเข้าร้านอยากเข้า
มอเตอร์ไซค์ Pcx ตัวนี้ครับผม
ต่อแถวนะคะรับบัตร
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่
เข้าสู่ลานกิจกรรมฟรี
ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
ค่าใช้จ่ายเลยค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะ เราขนมาถึง 2 รุ่นไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ทาง Honda EV ใจดีมากๆเลย รับส่งทุกท่านเข้าสู่ลานกิจกรรมฟรีเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะ ใครที่สนใจค่ะ เดินตรงมารับบัตรคิว ด้านซ้ายมือของดิฉันได้เลยนี่เลย ยกมือขึ้นอยู่แล้วนะใครที่สนใจเดินไปรับบัตรคิวได้เลยนะคะ บริเวณด้านซ้ายมือวันนี้ทาง
อันนี้เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม
Honda ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ พูดออกมาเลย
สำหรับใครค่ะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาถ่ายรูปกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda EV ของเราวันนี้ ก็เรียนเชิญได้เลย วันนี้เราขนกันมาถึง 2 รุ่นกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Benly E ค่ะ แล้วก็
นี่คือ
PCX นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าสวยงามมากๆกันเลย
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผม
ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็กำลังมองหารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ใช้งานอยู่แล้วนะ
เพิ่งเปิดตัว ที่งาน Honda ที่ MotoGP ที่บุรีรัมย์ครับครั้งแรกนะครับผม
สำหรับใครนะคะที่ได้บัตรคิวแล้ว สามารถเข้ามานั่งรอด้านในได้ เข้ามาชมบูธของเราได้เลยบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาเพียงแค่รถไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ
นี่ครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยี
เราก็ยังนำมา สปอร์ตมาอีกด้วยเลยค่ะนั่นก็คือ
รถไฟฟ้าเข้ามาในเมืองไทยนะครับผมก็ถือว่า
CVS นะคะ 213นั่นเอง
เป็นนวัตกรรมใหม่ของทาง
วันนี้ไม่เสียค่า
Honda นะครับผมโอ้โห
หรือสำหรับใครนะที่อยากจะเข้างานนะคะ วันนี้ทางบริเวณด้านหน้าเราก็มีรถแข่งนะคะ
นี่ครับ
สายเดินเข้าสู่ลานกิจกรรมฟรีเหมือนกันเลยนะวันนี้เรียนเชิญได้เลยค่ะ
โอ้โหอย่างสวยเลยครับผม นี่คือ
คิวที่3นะคะคิวที่3ค่ะ
สเปคของเขานะครับผม
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คิวที่3แล้วนะคะใครที่สนใจอยากจะ
สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับ
อย่างรวดเร็วนะคะ
รุ่นนี้นะครับผม
ก็ต้องเรียนเชิญเลยนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ทำการตกนะคะ
เป็น Pcx จักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda นะครับผม
การเดินทางก็อาจจะ ไม่สะดวกติดขัดนิดนึงนะคะรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะซึ่งคนก็มาร่วมงานกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะ
สวยครับตอนนี้ก็พี่น้องก็เดินทางมา เข้าในกิจกรรมนะครับผมออกงานบูธนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อย ภายในบูธก็มีการจัดโชว์นะครับผม รถ เป็นรถที่ ใช้สำหรับแข่งโดยเฉพาะเลยนะครับผมตัวนี้เป็นรถของแบรนด์ Honda เลยนะครับเอาเดี๋ยวเรามาสอบถามไหนพี่ คันนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวให้ข้อมูลผมหน่อย
ที่ใช้อยู่ แต่ว่าเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ
สเปคเครื่องสเปคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรพี่ ทราบไหม โอ้สเปคเนาะน่าจะสุดจัดเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะพี่น้อง โอ้โหอย่างสวยเลยครับพี่น้องราคานี่ ไม่ต่ำกว่ากี่แสนป๋า เป็นล้านไหมฮะ
800,000 8,700,000ครับ 8,700,000ครับ
8,700,000 บาท ป๊าด โอ้ พี่น้อง นี่ครับ อย่างสวยเลยครับผมเงาวับเลยนะ ใครไม่เคยเห็นก็ มาดูได้เลยครับผมคันนี้ออกสนามมาแล้วด้วยใช่ไหม ฮะ
อันนี้ไม่ครับ อันนี้เป็นรถแบบ
ยังใช่ไหม รถฝึกซ้อม
เป็นรถไอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรครับถอดรุ่นออกมาจากตัวแข่งครับ
อ๋ออันนี้ขายด้วยใช่ไหม
เอามาวางขายครับ ครับ แต่ว่ามีไม่กี่คันครับ
ในโลกนี้มีไม่กี่คันเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็คือขายด้วย แต่ราคาก็
สูงครับ สูงสูงสุดเลยครับในบิ๊กไบค์
หลายล้านเลยนะเอา ดูครับ นี่ครับผม โอ้เงาวับเลยพี่น้องเอ้ย บูธฮอนด้ามีข้างในมีอีกไหม
มีครับ มีรถแข่งออกมาหมดเลย
อ๋ อ นี่ครับพี่น้อง เอามาให้ชมกันสดๆเลยครับโอ้โห นานๆทีจะได้เจอรถที่ มีราคาหลายล้านนะครับผมได้เห็นกับตานะครับผม เอาขอสัมผัสหน่อยแม่โอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โทษทีครับ นี่ครับ อ๋อ เอาอันนี้ก็เป็นบูธแรกของ Honda ครับผม ก็จะมีการ โชว์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่นใหม่ของ PCX เลยนะครับผมเปิดตัวมา น่าจะเพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งได้เคยพบเคยเห็นนะครับ ตัวนี้ไม่มีถังน้ำมันนะ ใช้ระบบแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เป็น PCX โอ้นี่ครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมนะใครที่ มองกันอยู่ก็สามารถ จับจองก็ได้ครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามีจำหน่ายในเมืองไทยแล้วหรือยังนะครับผมก็ มีมาสองรุ่นนะครับผมสองรุ่นนะครับ ยังไม่หน่อย ตอนนี้ในเมืองไทยของเราเนี่ยมีวางขายหรือยังฮะ
ยังค่ะเนื่องจาก Honda EV ค่ะ เปิดตัวมาตัวนี้ ตัวนี้ค่ะเพิ่งเปิดตัวมาแต่ว่าตัวนู้นนะคะ PCX จะเปิดตัวมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ
ใช่แต่ว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเช่าหรือว่าทดลองขับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะจะมีให้เช่าเฉยๆค่ะแต่ใช่ค่ะ
มีแล้ว ขอให้เช่าแต่ยังไม่มีจำหน่ายเนาะ
ใช่ค่ะต้องรอติดตามในอนาคตค่ะว่าจะเปิดตัววันไหนว่าจะวางจำหน่ายตอนไหนค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะการใช้งานเนี่ยกี่ชั่วโมงครับผมแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย
แบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ ตัวเนี้ยสามารถวิ่งได้ถึง 78 กิโลค่ะ ถ้าเป็นตัวเบลลี่
78 กิโล
E ค่ะลูกค้าใช่
อ๋อ แบบนี้อยู่ในกรุงเทพสบายเนาะ
ใช่ค่ะ จะเหมาะกับคนที่แบบอยู่ในเมืองมากกว่าใช่
อ่า
จะสะดวกสบายตัวนี้ แต่ถ้าเป็น PCX ค่ะ จะวิ่งได้อยู่ที่ 40 กว่ากิโลค่ะลูกค้าใช่
40
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ได้
ตอนนี้จะเยอะกว่า 78 ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็จะขึ้นอยู่กับอนาคต ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ
อ่า อ๋อครับ
อนาคตอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้
ก็คือทำมาได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดของสุดยอดแล้วถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
Honda เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคานี่ยังไม่ทราบใช่ไหม
ยังไม่ทราบเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวราคามาเลยค่ะใช่
อ๋อนี่ครับรถ
สวยมากๆมินิมอลสุดๆเลยค่ะ
PCX สวยมากเลยเนาะ คอนเซ็ปต์ของเขาคือ รุ่นนี้ เรียกว่าอะไร ปลอดมลพิษมลภาวะ ทางอากาศ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช้งานประหยัดน้ำมันไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเนาะอ๋อ
ประหยัดน้ำมันเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเลย <laughs> ใช่ค่ะ ก็ตอบโจทย์กับคนที่แบบว่าอยู่ในเมืองในกรุงเทพอะไรแบบเนี้ยค่ะจะสะดวกสบาย
ครับ ครับ อ๋อเดี๋ยวมาดูด้านหน้าหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ดูด้านหน้าได้เลยค่ะ
ดีครับโอ้พี่ขอโทษครับครับโอ้ สวยครับผม นะ การดีไซน์ก็สวยงามเลยมาในโทนสีมีสีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสีเดียวค่ะ
มีสีเดียวแล้วก็ มีสีฟ้ามาด้วยก็ดู สดใสสวยงามเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดู
ก็จะออกสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆ
แบตเตอรี่
อ่ะได้เลย
ของเขา
หน้านี้เลยค่ะ
นี่ครับ แบตเตอรี่ของเขานี่โอ้โห เหมือนไอรอนแมนเลยนะมีพลังงานไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดียวกันไหมกับระหว่าง Pcx กับอีกคันหนึ่ง
เหมือนกันหมดเลยค่ะลูกค้ามันจะอยู่เป็น number อันนี้ก็คือ แท่นชาร์จที่หนึ่ง
ครับ
แท่นชาร์จที่สองสามสี่มันจะสลับกันไปอย่างนี้ฟันปลา
ครับ อ๋อ ต่อไปเมืองไทยเราก็จะมีตู้ชาร์จแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะในอนาคตมีแน่นอนค่ะ
แต่ว่ามันสามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยไหมเสียบปลั๊ก
ใช่ค่ะสามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยค่ะตัวนี้
อันนี้คือสถานะที่กำลังชาร์จอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันพร้อมใช้งานมันจะขึ้นปุ่มแบบนี้ค่ะจะขึ้นสีเขียว
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็จะขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะอันนี้ก็คือสามารถพร้อมใช้งานได้เลย
ครับอ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวชาร์จจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะตัวชาร์จจะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ โอ้โห
ตัวนี้ก็จะหนักอยู่ประมาณเกือบ10 กิโลเลยค่ะ
เกือบ10 กิโล
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รถจักรยานยนต์หนึ่งเครื่องค่ะจะใช้แบตเตอรี่สองก้อนในการขับขี่
คันหนึ่งคือให้ไป2 ก้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้างในจะเป็นสองก้อนเลย
อันนี้ วันสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ยังไงก็น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่อยากจะฝากอะไรกับFC Honda
ได้เลยค่ะค่ะ ก็ขอฝาก Honda EV นะคะไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ Honda EV เอาไว้ใช้งานในอนาคตเรียกได้ว่า Honda EV นั้นนะคะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะแล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถไฟฟ้าไว้ใช้ในอนาคตค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะทาง Honda EV แน่นอนค่ะว่าทาง Honda EV นั้นนะคะจะนำแคมเปญพิเศษอย่างแน่นอนค่ะมาฝากคนไทยทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
คาดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมาเมืองไทย นานไหม
นานไหมใช่ไหมคะถ้าเป็นของ Honda EV อันเนี้ยก็คือผลิตที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อแต่ก็ไม่นานเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่นานค่ะไม่ต้องกลัวแบบว่าถ้าเกิดว่าเกิดการพังอะไรไม่ต้องคิดมากเลยเพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทย
อ๋อครับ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 
ใช่
อ้าวก็ขอบคุณน้องปีใหม่
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปด้วยแล้วก็วันนี้กิจกรรมวันสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะจบแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกันด้วยครับผมรถไฟฟ้า Honda ตอนนี้ Honda ได้มีการ ขนส่ง
ใช่ค่ะวันนี้ทาง Honda EV ค่ะใจดีมากๆเลยมาบริการรับส่งทุกท่านเข้าสู่ลานกิจกรรมฟรีเลย3วันวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเรียกได้ว่าคนเข้ามา ชมงานกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะแล้วก็มาใช้บริการ
อ๋อ
Honda EV กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
ก็ถือว่าลูกค้าที่มาก็ได้ทดลองใช้รถด้วย
ใช่ค่ะ
ได้เห็นสมรรถนะของตัวรถว่ารถไฟฟ้าของเราเนี่ยใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่แพ้รถที่ใช้น้ำมันเลยค่ะ
สุดยอด ไม่แพ้เลยเนาะ
ไม่แพ้เลยค่ะแล้วก็วันนี้ข้างในค่ะทางบูธ
เอา
Honda EV ก็ยังมีอีกบูธก็คือเอาไว้ให้ลูกค้าไป test ได้ค่ะ
มีอะไรนะ
ใช่ มีสามารถลูกค้าเข้าไป test
อ๋อเทสอ๋อครับครับครับ
ใช่ test ได้ แบบจะได้เห็นสมรรถนะมันเป็นแบบนี้นะความแรงประมาณนี้ใช่ค่ะใครที่สนใจ
ครับผม อ๋อครับครับครับ
ก็ยังมาได้นะวันนี้ <laughs> มาได้
อ่ายังมาทันนะ
ยังมาทันนะ
แล้วก็ที่จอดรถก็น่าจะแน่นหน่อยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณน้องปีใหม่เป็นอย่างสูงเลยครับผมยังไงก็
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ